ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะวางดาวไว้แล้วค่ะของราศีตุลนะคะ
อ่านะฮะ ครับ
ลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าดาวอังคารค่ะนะคะอ่าเป็นเป็นดาวที่เอ่ออยู่ในเรือนของเอ่อหุ้นส่วน partner ต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
มากุมมามาอยู่กับเจ้าชะตานะมาอยู่ในเรือนของลัคนาของคนราศีกุมอยู่นะคะ
ครับ
แล้วตัวลัคนาเนี่ยก็ไปอยู่ที่ลาภเพราะฉะนั้นผลในเดือนตุลาคมนี้คนราศีตุลมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรคะ
ลาภผลประโยชน์
เออลาภผลประโยชน์ partner หุ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะคะให้คุณในเรื่องของลาภผลประโยชน์นะจะได้มากได้น้อยเนี่ยบอกว่าดูที่ ราศีสิงห์ดาวศุกร์ในราศีสิงห์เนี่ยไม่มีตำแหน่งแต่หมายความว่าเป็นอะไรที่ ดีไม่เสียนะคะแล้วตัวดาวอังคาร
มีตำอ่าไม่มีตำแหน่งครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตัวดาวอังคารนะคะที่มากุมลัคนาอยู่เนี่ยค่ะก็อยู่เรือนของดาวศุกร์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะเมื่อมาอยู่เรือนของดาวศุกร์เนี่ยมันก็เป็นคู่มิตรเนาะก็ส่งเสริมให้คุณดีนะคะกับเจ้าชะตาถือว่าเดือนตุลาคมนี้คนราศีตุลนี่ก็ไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของวาสนาตัวเองนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะก็ลาภผลประโยชน์คาดหวังใดๆในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะคะ
เงินเข้าบ้านฮะช่วงนี้เป็นช่วงเงินเข้าบ้านเลย
เออ
นะฮะก็หมายความว่าคนราศีตุลเนี่ย คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะฮะ
อ่าค่ะ
แต่ว่าเงินที่ได้อะมันอาจจะไม่ดีนัก
ไม่อ่าใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันอาจจะเสียหายเป็นเงินเป็นเงินอาจจะเป็นเงินประกัน
อืม ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นเงินที่ เป็นเงินมรดกนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินได้ที่ไม่อยากได้
อ่า
เนาะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะแต่ก็ยังดีเนาะที่แบบเออได้เข้ามาบ้างอ่านะคะ
ก็ก็แต่ก็ถือว่าได้เข้ามานะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าชะตาเดือนตุลาคมนี้ทีนี้เมื่อกี้นี้นะคะบอกว่ากระดุมพระเรื่องของการเงินเนาะการเงินมากุมเจ้าชะตาอยู่อย่างที่อาจารย์บอยบอกนะคะว่าเออมันก็อาจจะเป็นเงินที่มาจากสิ่งที่เสียหายไปนะคะค่ะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของการเงินไปแล้วนะคะมาดูเรื่องของเอ่อ คู่ครองนะคะคู่ครองการเงิน คู่ครองนะคะปัตตนินะคะของเจ้าชะตานะคะเป็นอย่างไรบ้างมากลุ่มเจ้าชะตาอยู่เลยดาวพันกันแบบนี้เลยนะคะก็ถือว่ามีความผูกพันมีความอบอุ่นมีความรักใคร่กันดีเพราะเป็นคู่มิตรสามหกในเรือนของท่านนะคะนั่นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะคะการงาน การงานของคนราศีกุมอาชีพการงานนะดาวจันทร์ใช่ไหมค่ะดาวจันทร์นะคะ
เรื่องดาวจันทร์
ค่ะดาวจันทร์เนี่ยค่ะอยู่เรือนสหัชชะถือว่าอะไรคะการวิ่งเต้นติดต่อ connection ต่างๆสังคมต่างๆหรือแม้กระทั่งจะติดต่อกับเพื่อนสนิทก็ให้คุณดีนะคะ
โดยเฉพาะวันที่ห้าครับ
ค่ะโดยเฉพาะวันที่ห้าค่ะอาจารย์
นะวันที่ห้าถึงวันที่แปดนะฮะเป็นช่วงดีของของคนราศีตุลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนวันที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะเรื่องการงานเนี่ยก็จะเป็นวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสองครับ
อ่าค่ะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะคะอืมหาวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะคะก็ต้องระวังเรื่องของการงานนิดหนึ่งนะคะค่ะอ่ะทีนี้
แต่ตอนตอนนี้การงานเนี่ย
ค่ะ
นะตัวเรื่องของการงานถ้าเกิดเราคนราศีตุลนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของการรื้อระบบเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าดาวเนี่ยไปอยู่ในช่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขระบบงาน นะครับใครที่ทำงานประจำก็อาจจะต้องมีการถูกสั่งเปลี่ยนให้ไปทำเรื่องเรื่องที่เสียหายรับงานที่เอ่ออาจจะคนอื่นทำเสียไว้แล้วเราก็
อืมอืม อืม มาแก้
เราก็ต้องไปแก้อ่าอย่างเงี้ยจะถูกโฉลก
อืม อืม
ถามว่าแก้ได้ไหมก็จะบอกว่าคนราศีตุลแก้ได้นะแก้ได้ด้วยวิธีพิสดารด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะสามารถสร้างความโดดเด่นให้ตัวเองได้จากงานเสียเสียหายหายเหล่านี้
ค่ะ
นะครับ
นะคะแล้วถือว่างานก็โดดเด่นนะคะในในเรื่องของการแก้ปัญหา
ครับ
ได้ดีนะคะค่ะอ่าการงานการเงินความรัก
ความรักเนี่ยจะเป็นเหมือนกันนะฮะจะเป็นเหมือนกับเรื่องการงานแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือว่าคู่มาอยู่ที่บ้าน
เออใช่ค่ะ
คู่มาอยู่ที่บ้านแล้วก็มาอยู่ในสถานที่อ่อนด้วยดังนั้นน่ะเป็นช่วงประคับประคองคู่นะครับมีอะไรก็ให้คำปรึกษานะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
สำหรับผู้ชายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เวลาเวลาดีนะเพราะผู้หญิงเนี่ยเขาไม่หือคุณเลยนะฮะ ภรรยาจะไม่หือคุณเลยนะฮะจะยอมนะบอกอะไรก็ยอมหมดนะครับ
<laughs> ค่ะนะคะ
นะแล้วช่วงที่ดีนะครับช่วงที่ดีก็คือเป็นช่วงต้นเดือนฮะช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องคู่ก็จะดีนะฮะ
ค่ะ
จะช่วยกันทำมาหากินนะขวนขวายทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถตั้งตัวได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอวันที่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าคนคนที่เป็นคนราศีตุลที่เป็นผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทาง
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะอาจจะเกิดเหตุไม่ดีได้
อื
นะอาจเกิดเหตุร้ายได้นะครับ
ม อืม
นะครับแล้วพอวันที่ยี่สิบห้าเรื่องการงานเนี่ยนะต้อง ละความโลภนะฮะ
อืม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 
ละความทะเยอทะยานลงนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นลงขึ้นศาลได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดความ
ค่ะ
ถ้าไม่โลภเนี่ยนะครับก็ชีวิตก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเรื่องเรื่องของคู่นะฮะ
ค่ะค่ะ นะคนราศีตุลนะคะในเรื่องของตัวเองในเรื่องของคู่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะคะ
ดูเรื่องตัวเองอีกนิดหนึ่งดีไหมครับอาจารย์นะฮะ
ดีค่ะอาจารย์ขาค่ะ
เรื่องของตัวเองเนี่ย วันที่ปลอดโปร่งในการในการทำงานนะครับวันที่ปลอดโปร่งเลยเนี่ย
อืม
ก็เป็นช่วงวันที่สองสาม
ค่ะ
นะครับนะสองสามเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ วันที่ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไอ้อันนั้นเรื่อง เรื่องงานไม่ค่อยดีแต่เรื่องตัวเองกลับดีนะอาจจะมีอาจจะมีมีความสุขมากนะครับ
อ่ากับติค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีความสุขมากแล้วก็
ค่ะ
วันที่ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย การงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยจะสามารถทำงานให้สำเร็จรุ่ล่วงได้ดี
ดีค่ะ
นะครับสองสามวันนั้นน่ะเป็นวันที่ริเริ่มงานใหญ่ได้นะมีโอกาสสำเร็จเป็นเศรษฐี
ค่ะ อืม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 
นะครับ
ค่ะ
วันที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับตัวเองเลยนะครับเดินทางต้องระวังเรื่องทางน้ำเป็นพิเศษ คือวันที่สิบถึงวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ สิบถึงสิบเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของตัวเองนะฮะเพิ่มเติม
อ่านะคะประมาณนี้นะคะค่ะ นะคะก็คนราศีตุลนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
ถือว่าดีครับถือว่าดี
ค่ะถือว่าดีเลยนะคะ
นะฮะ
อ่ะ
ขี้เกียจหน่อยแต่ว่าสบายครับ
สบาย
นะ
ค่ะนะคะก็คนราศีตุลครบถ้วนนะคะ